สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับฟังทาง SCTV Channel นะคะทางสื่อไม่ว่าจะเป็นไทย New Update Asia Update นะคะแล้วก็ช่องมาใหม่ด้วยเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนบอกแล้วกันนะคะว่านี่คือทีมนะคะอสมนะคะด้านหลังเนี่ยนะสมาชิกแต่ว่าหลบก่อนตอนนี้เอาอสมสวยๆก่อนนี่ก็คือหลายวันที่อดีตท่านนายกสุภาพระดมเล็กนะคะเขาบอกว่าคนดีสีตำบลลำลูกกานะคะที่ลงพื้นที่เยี่ยมคนป่วยแล้วก็คนพิการแล้วก็คนด้อยโอกาสด้วยนะคะซึ่งหลายวันต่อเนื่องนะคะที่ท่านทำมาด้วยงบประมาณตัวเองนะคะแต่ว่ายังไม่จบและยังไม่หยุดนะคะท่านยังจะมีการต่อเนื่องนะคะซึ่งไปหลายพื้นที่อีกนิดหนึ่งนะคะไปหลายพื้นที่จะไปเห็นบางคนเนี่ยตัดขานะคะซึ่งไม่ได้อยู่ของตำบลลำลูกกาแต่ว่าท่านก็ยังใช้งบประมาณตัวเองนะคะ ขาเทียมเข้าไปให้เพื่อความเดินสะดวกแล้วก็สิ่งดีๆให้กับเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะใช้งบประมาณตัวเองที่ไม่ต้องบอกว่าถ้าไปของงบประมาณนานเลยถ้าใช้งบประมาณตัวเอง 3-4 หมื่นไม่มีปัญหาเลยไปเห็นปุ๊บท่านเซ็นอนุมัติปั๊บเลยนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่บอกว่าทำไมนะคะในโลกนี้ยังมีคนดีๆอย่างนี้เราในนามสื่อเราอยากให้โลกนี้ได้รับรู้นะคะว่ามีคนดีอย่างนี้จริงๆนะคะซึ่งอยากจะพูดคุยกับท่านได้พูดถึงว่าโครงการต่อไปนะคะอยากให้ท่านพูดถึงว่ายังมีอะไรต่อเนื่องกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะท่านอดีตนายกสุภาพระดมเล็กนะคะ
ครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง นะเป็นโครงการต่อเนื่อง ที่พวกเราอสม ที่น่ารักแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้เราจะเดินทางนะครับไปพบปะกับ ผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นป่วยติดเตียงนะผู้พิการหรือว่าผู้ยากไร้ต่างๆ ที่ ได้มีโครงการ ได้ขออุปกรณ์ของผู้ป่วยมานะก็ ตั้งใจนะวันนี้คิดว่าจะเป็นการเก็บตกอีกวันหนึ่งซึ่งยังมีอีกประมาณเกือบ20 รายที่ เรายังลงไปไม่ครบนะวันนี้ก็ว่าจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วย อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อจะได้มอบอุปกรณ์ ที่ผู้ป่วยขอมานะให้กับผู้ป่วยในตำบลลำลูกกาและก็ตำบลข้างเคียงของเรานะวันนี้ เราพร้อมกับอสม.ก็คงจะต้องเหน็ดเหนื่อยกันอีกวันหนึ่งนะโครงการที่เราจะไปแจกก็มีทั้งเตียงผู้ป่วยนะรถเข็นไม้เท้าค้ำยัน walker แพมเพิร์สนะแล้วมี อีกโครงการหนึ่งที่นะซึ่งเราได้ดำเนินการไปเมื่อวานนี้เองนะเป็นผู้ที่ พิการเนาะเป็นคนป่วยที่ขาขาดนะที่เขาไม่สามารถจะเดินได้เมื่อวานนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นะพาไปที่โรงพยาบาลสรรพสัตว์นะเอาไปวัดขาแล้วก็เอาไปทำขาเทียมให้นะ2 รายเมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยนะครับทางโรงพยาบาลก็ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วก็คงอีกประมาณสักเดือนหน้านะก็คงจะได้ขาเทียมมานะอีก2 รายเมื่อวานนี้เป็นเคสเร่งด่วนนะก็พอไปที่โรงพยาบาลแล้ว นะช่วงเย็นกลับมาเนี่ยนะคนไข้ โทรกลับมาหานะน้ำตาไหลร้องไห้เลยว่าดีใจมากที่ เขาจะได้มีโอกาสเดินได้เหมือนกับ คนธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะผมเองก็ดีใจนะครับที่ได้ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะครับที่ เขามีความต้องการอยากจะได้นะสิ่งที่เขา ยังขาดอยู่นะก็พยายามดำเนินการให้นะก็เมื่อวานนี้ได้เคสใหม่มาอีก2 รายนะครับเป็นคนที่ขาขาดก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว2 รายเนี่ยก็ได้คุยกับทางโรงพยาบาลแล้วก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะฮะแต่ว่า เราไปเข้าโครงการตัวนี้พอดีผมมีน้องชายเป็นหมอกระดูกอยู่เขาก็พยายามทำให้นะฮะมันก็จะมีส่วนเกินอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นดีนะประมาณ 7-8 พันส่วนเกินที่ไม่สามารถจะเบิกได้ก็ดำเนินการให้ไปเรียบร้อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อม อีกประมาณไม่เกิน1 เดือนนะครับเขาก็จะได้ขาเทียมมาจะได้เดินได้เหมือนกับประชาชนธรรมดาเนาะ วันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางอสม.นะครับก็เพื่อนสมาชิกนะทีมงานทั้งหมดนะที่ได้เตรียมตัวนะที่ได้ ยังไงอ่ะให้ความร่วมมือกับเรามาตลอดนะเหนื่อยกับเรามาตลอดนะ ไม่ว่าจะแดดร้อนฝนตกนะทางอสม.แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่เคยท้อถอย เดินตลอดนะครับจะแดดออกฝนตกร้อนยังไงก็ลำบากยังไงก็ ทุกคนเต็มใจแล้วก็พร้อมที่จะทำงาน ร่วมกันครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยตามที่ ถามว่าประชาชนเนาะที่ด้อยโอกาสต้องการนะก็ต้องขอบคุณอสม.นะซึ่งเป็นแกนหลัก ซึ่งการทำงานครั้งนี้ถ้าไม่ได้อสม.ที่เป็นคนคัดกรองให้เราเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าประชาชนในพื้นที่ที่เขามีความต้องการที่เขาลำบากเนี่ยมีสักกี่คนมีเท่าไหร่ก็ได้อสม.ของ สองสถานีซับปุจูกับลำลูกกาเนี่ยเป็นคน คัดกรองผู้ป่วยมาให้เราแล้วก็แจ้งมาให้เรานะแล้วเราก็ดำเนินการแล้วทุกวันก็ ประมาณรอบที่แล้วเนาะที่เราเดินกันมาเนาะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่พวกเราทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะกับผู้ที่ยากไร้จริงๆนะก็คิดว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันคงจะย้อนกลับมาให้พวกเราเนี่ยนะครับได้สิ่งที่ เราปรารถนาได้สิ่งที่เราต้องการไอ้สิ่งใดที่เราไม่ต้องการสิ่งที่ทุกข์โศกที่เราไม่ต้องการก็คงการคาดแคล้วไปนะก็ขอให้เราทุกคนได้แต่สิ่งที่ดีมีแต่สิ่งที่ดีมีความสุขไม่เจ็บนะครับนะไม่จนนะให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเพราะว่านายกได้พูดถึงว่านะคะได้เข้าไปลงช่วยเหลือในการที่ เรื่องคนพิการทีนี้เนี่ยอยากจะถามนายกว่าวันนั้นที่นายกไปเนี่ยเขาเจ็บทรมานเรื่องเขาสามารถเดินได้นี่นานกี่เดือนแล้วหนักมากแค่ไหน
เขาบอกว่าเขาตัดขามาเนี่ย32 ปี
32 ปี
32 ปีที่เขาใส่ขาเทียมมาขาเทียมมานั้นน่ะ มันหนักเกือบ10 กิโล10 กิโลเนี่ยจริงๆแล้วขาเทียมมันไม่หนักขนาดนั้นหรอกแต่ว่า32 ปีที่ขาเทียมที่เขาทำมาเนี่ยมันชำรุดมันหลวมมัน แตกหักพังใช่ไหมเขาก็เอาผ้าเอาอะไรไปพันไว้เพื่อให้ มันแน่นมันกระชับอ่ะวันนั้นผมไปแกะดูเนี่ยถามว่าผมเห็นแล้ว ถามว่า สงสารเขาจริงๆนะ ผ้าที่เขาพันเนี่ยมันขึ้นลาจนโอ้โหเห็นแล้วถ้าผมดูแล้วถ้าเขาเป็นแผลนิดเดียวเนี่ยขาเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องตัดอีกแน่ๆเลย ให้หมอฝันพาไปที่โรงพยาบาลยังเห็นว่าเขาอยู่ได้อย่างไรเนี่ย หมอบอกเขาอยู่ได้อย่างไรเนี่ย ผ้าที่เขาพันไว้ลาขึ้นขาวแล้วก็เปียกชื้นอยู่ตลอดเลย เขาทนเดินมาพื้นเนี่ย มันพังจนเขาต้องเอาไม้กระดานเนี่ยเอาไปตีแปะรองพื้นน่ะ นะพอดีวันนั้นผมเข้าไปเยี่ยมอ่ะก็ไปเจอเข้าก็เลย ตัดสินใจก็เลยบอกว่างานนี้ต้องเร่งด่วนนะรุ่งขึ้นอีกวัน โทรไปคุยกับทางหมอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะเขาบอกเอาไปเลยได้เลยเดี๋ยวเขาดำเนินการให้เลยนะวันเดียว นะเขาก็สำเร็จนะทางโรงพยาบาลเขาดำเนินการให้ วัดเวิร์ดตัดให้รออย่างเดียวว่าอีก น่าจะประมาณเดือนหน้าใช่ไหมเดือนหน้าขาจะเสร็จนะเขาคงจะได้เดิน ตามปกติเหมือนพวกเราเนาะนี่นะ
ค่ะนายกคะแล้วก็ อยากจะให้นายกพูดถึงเรื่องของ มีคนหนึ่งนะเคสของคนป่วยคนหนึ่งที่นายกลงไปแล้วไปสภาพจนต้องตัดสินใจที่จะทำบ้านให้มันยังไงคะนายก
ก็คิดว่าอสมที่อยู่เนี่ย ไปลงไปดูนะเห็นแล้วเห็นทุกคน นะสภาพของเขาเนี่ยความอยู่เขาเนี่ยถามว่า เราเองเนี่ยถามว่าเราก็พยายามทำใจนะ จะโงกหน้าเข้าไปในห้องเขาเนี่ยเราก็ นะทนไม่ได้อะถือว่ามันทุกอย่างเนี่ยมัน โอ้ยอาจารย์ต้องอธิบายคนอื่นก็เอาเข้ามานะไปเห็นกันแล้วน้ำที่เขานั่งอยู่กับพื้นเนี่ยเขาลงมานั่งผัดผ้าเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นที่แฉะๆน้ำเปียกแฉะๆเห็นไหม เขาไม่มีพื้นเทปูนไม่เป็นไรเขาเอาพลาสติกมารองแล้วก็อยู่กับพื้นเวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลเข้าไปเตียงนอนเนี่ยเป็นไม้ไผ่ นะเป็นไม้ไผ่แล้วก็มีผ้าปูอยู่เอียงที่เละเทะจะพังไม่พังเมื่อไหร่เลย นะไปเห็นแล้ว ถามว่าผมว่า ในประเทศไทยจะมีไม่กี่คนสภาพนี้ เขาไม่มีญาติด้วยไม่มีพ่อแม่พี่น้องก็มีญาติต่างหากเท่านั้นที่เขาก็ยังมีน้ำใจดูแลให้เขาเอาข้าวเอาน้ำมาให้นะแต่ว่า ถามว่า เขาจะมาดูแลได้ตลอดยังไงนะเขาก็ทำมาหากินนะเราก็ดูว่าบ้านเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอ่ะเนาะเขาก็ นะเหมือนกับบ้านเราธรรมดาแต่เขาก็ดูแลให้ผมยังซึ้งในน้ำใจของเขาว่าถึงแม้ว่า ผู้ป่วยคนนั้นจะไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาก็ยังมีข้าวมีน้ำให้กินพอประทังชีวิตได้เราไปเห็นเขาก็เลยตัดสินใจเลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะดำเนินการก็เลยตัดสินใจทำเป็นบ้านน็อกดาวน์นะฮะทำบ้านน็อกดาวน์ในนั้นน่ะจะมีพร้อมหมดเลยห้องน้ำชักโครกอย่างดีนะมีฝักบัวมี ห้องอาบน้ำมีที่อาบน้ำอะไรอยู่ในห้องนั้นเลยเพราะว่าเขาเดินไม่ได้เขาจะถ่ายไปอย่างเดียว นะเราทำที่นอนให้เขาเตรียมไว้หมดแล้วเดี๋ยววันนี้ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย เราคงจะได้ไปส่งงานเขาทีนี้เนื่องจากวันนี้ฝนตกพื้นที่เข้าไม่ได้เลยแล้วช่างเขากำลังทำอยู่ นะก็คงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เขาได้ทีนี้ว่านะคงจะ ยังไงเราก็พูดไม่ถูกนะเห็นแล้วนะ
คือในส่วนที่ชีวิตที่เหลือเนี่ยเขาจะมีความสุข
ครับใช่ใช่เขาคงจะไม่ลำบากเหมือนกับที่เขาอยู่ปัจจุบันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเตรียมไว้เขาหมดเลยที่นอน ฟูกเฟิร์ที่นอนนี่มีทำไฟให้เสร็จแล้วก็มีพัดลมมีอะไรต่ออะไรเตรียมไว้เรียบร้อยเลยเขาเข้าไปเนี่ยเราต้องผ่อนเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งที่เขามีอยู่ผมบอกว่าโละทิ้งให้หมดเลยผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ในห้องที่เขาอยู่นะผมจะไม่ให้เอาออกมาในนี้เลยเดี๋ยวของที่อยู่ในห้องเนี่ยผมจะทำให้เขาใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ที่หลับที่นอนหรือว่าไอ้ถ้วยชามอะไรที่เขามีอยู่ที่เขาใช้อยู่นะในห้องของเขานะที่เขาอยู่จะมีแต่กระลอนน้ำถังน้ำเต็มไปหมดเลยผมจะบอกว่าเขาจะเตรียมว่า เขา ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอะเวลาเขาอาบน้ำเวลาเขาฉี่เขาถ่ายเขาก็ต้องใช้น้ำตรงนี้มาราดเช็ดอยู่ตรงนั้นตลอด
อันนี้มาแล้วเหรอเนี่ยสีขาวเนี่ย
เราก็ยังบอกต่อไปนี้เขาจะไม่ต้องแล้วไงเขาจะไม่ต้องใช้น้ำตรงนั้นแล้วเราทำก๊อกน้ำทำที่อาบน้ำทำ ไอ้ห้องน้ำส้วมชักโครกไว้เขาอย่างดีเลย ทำราวเกาะเดี๋ยวเสียดายวันนี้เราไม่ได้ไปดูนะ
เดี๋ยววันหน้าเราไปดู
เดี๋ยววันหน้าเราไปส่งงานให้ผลหายก่อนคงจะไปอาทิตย์หน้านะเราจะได้เข้าไปดูกันเราจะได้ไปเห็นสภาพความเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยที่เขาอยู่นะตอนนี้เขาจะพลิกใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะ
สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชมคะต้องบอกว่าสร้างภาพนะคะท่านอดีตนายกสุภาพระดมเล็กนะคะคือท่านเป็นนายกอบต.ตำบลลำลูกกาท่านไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่ไม่จำเป็นต้องไปทำทุกอย่างเพราะชีวิตท่านพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธุรกิจเรื่องเงินเรื่องครอบครัวแต่ว่าท่านบอกว่าคือเราที่มาเห็นนะท่านอยาก จะแบ่งปันให้กับคน พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทางคนป่วยคนยากไร้และทุกๆคนนะคะท่าน เป็นสิ่งที่ดีๆเรามาติดตามท่านนะคะหลายวันนะคะไม่ใช่เฉพาะที่ท่านทำอยู่ตรงนี้ท่านทำมานานแล้วก็นานหลายสิบปีนะคะอสม.นะคะหลายคนพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยเพราะว่าเขาเห็นกับการที่ท่านลงพื้นที่ตลอดเวลาที่เป็นคนที่ให้พี่น้องคะนี่คือสิ่งดีๆที่เราเข้ามาเราถึงเราจะไม่ใช่คนที่ทำแต่เราอยากจะบอกว่าเราเป็นสะพานบุญให้พี่น้องรับรู้ว่าคนดีๆและก็ทีมงานของท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกนะคะหลายๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านของท่านนะคะอาจารย์จุฑารัตน์แล้วก็นะคะหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณนุนะคะ มีจิต เป็นอกุศลมีจิตที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะตำบลลำลูกกา วันนี้เราดีใจและดีใจมากๆที่เข้ามาเป็นสื่อได้ เพียงแต่ว่านิดเดียวแต่ว่านี่คือส่วนเล็กๆเท่านั้นที่เรามารับรู้แต่ว่าทำมานานนะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณท่านนายกสุภาพมากๆหลายคนเรียกท่านอย่างนั้นนะคะที่ท่านนะคะดูแลพี่น้องตำบลลำลูกกาดูแลมานานนะคะแล้วท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้หลายคนอสม.พี่น้องประชาชนที่ลงไปพื้นที่พูดคุยบอกว่าอยากจะให้ท่านเข้ามาดูแลพี่น้อง ชาวตำบลลำลูกกาเพราะท่านมีความคิดที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งนะคะขยะที่เหม็นท่านคิดในใจว่าทำอย่างไรที่จะให้ปอดคนตำบลลำลูกกาที่มีชีวิตที่ยืนและเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องคะไม่ใช่ที่เราพูด100 ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะหมดเพราะว่าความดีของท่าน ทั่วโลกทั่วไปว่าคนดีศรีลำลูกกา ตำบลลำลูกกาสุภาพระดมเล็กค่ะ